สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะก็อยู่ในช่อง Brightsky BSK กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาเล่นเกมนะคะ แก้ตัวไปกับครั้งที่แล้วนะคะ ที่เราเล่น Suki Adventure ไปแล้วมันเกิดข้อผิดพลาดนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาเล่นเกม Cats&Soup ให้ดูแทนนะคะ Cats&Soup เนี่ยเป็นเกมสำหรับทาสแมวโดยเฉพาะเลยค่ะ เราเนี่ยก็จะสามารถสร้างซุปได้นะคะ ใส่แครอท ใส่กะหล่ำปี แล้วก็สามารถที่จะปั่นน้ำได้เหมือนกันค่ะ แล้วเราเนี่ยก็ได้เล่นไปเป็นสักพักหนึ่งแล้วนะคะ เพื่อการเรียนรู้เกมก่อนที่เราจะมาเล่นให้ทุกคนดูกันนะคะ โอเค อย่างแรกเลยนะคะ คือเราเนี่ยจะต้องกดไปตรงนี้เลยค่ะ กดไอ้ที่ซุปข้างล่างนี้นะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ จนเราเนี่ยได้ตังมานะคะ พอเราได้ตังมาแล้วเนี่ย เราก็จะสามารถเอา up level ของแต่ละกลุ่มในนี้ได้ หรือเอาไปสร้างของอื่นๆได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทำอาหาร พักผ่อน ฟังก์ชัน หรือพิเศษอื่นๆนะคะ และจะมีอีกอย่างหนึ่งค่ะ นั่นคือสายฟ้าสีเขียว สายฟ้าสีเขียวเนี่ยจะสามารถ นี่เลยค่ะ สายฟ้าสีเขียวเนี่ยจะสามารถนำมาพัฒนาสูตรอาหารได้ ไม่ว่าจะเป็นซุปใส ซุปแครอท หรือซุปกะหล่ำปีที่เรามีอยู่นะคะ โอเคค่ะ แล้วเกมเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ เราเนี่ยก็จะสามารถเก็บของจากตรงนี้ได้เลยค่ะ พอเราเก็บแล้วเนี่ย เรามีตังค์นะคะ พอที่จะไปซื้อการทำอาหารหรือการอะไรอื่นๆเนี่ย ก็จะดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราต้องการ 2,000A นั่นเองนะคะ 2,000A 2,000A เนี่ย โอ้โห เป็นจำนวนตังค์ที่เยอะมากนะคะ โอ้ อ๋อ รับรางวัลนะคะ จะมีการชมโฆษณาด้วย ถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยชมโฆษณานะคะ คือจะตังค์เยอะขึ้น แล้วทุกคนคิดว่าเราจะดูไหมคะ ถ้าเกิดมันจะได้ตังค์ ถ้าเกิดว่ามันจะได้ตังค์เพิ่ม แน่นอนค่ะ ดูค่ะ ได้มาเรียบร้อยแล้วนะคะ กับตังค์ ว้าว คราวนี้นะคะ เรามี 2,291A เรียบร้อยค่ะ กระดานค่ะ เลือกไว้ตรงไหนดีนะ เอาไว้ตรงนี้ดีกว่านะคะ โอเคค่ะ ปลดล็อกภารกิจออเดอร์พิเศษแล้วสามารถรับทองได้เยอะขึ้น โดยการสำเร็จออเดอร์พิเศษ งั้นเรามาดูกันเลยค่ะ ออเดอร์พิเศษของเรานะคะ นั่นก็คือซุปแครอท 5 อันค่ะ แล้วเราจะทำยังไงนะซุปแครอทก็คือจิ้มไปเลยนะคะ แล้วมันก็จะขึ้นบนกระดานให้ ว้าว ทุกคน ตอนนี้เป็นตอนกลางคืน อุ๊ย สวยมากเลยอะ ดูดิ น้องแมวก็น่ารักมาก อ๋อ แบบ เอ็ดเดอร์ โอเคค่ะ งั้นเราทำต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะ เอาแล้วค่ะ สร้างรายได้เพิ่มแล้ว ต้นไม้พูดแมว โกดังเต่ายักษ์ หอดูดาว โกดังใต้ดินน่าขนลุก งั้นเราลองต้นไม้พูดแมวก่อนดีกว่า ไม่เป็นไรค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ ถ้าเกิดว่าใช้ตังค์ สนามเด็กเล่นนะคะ ก็คือถ้าเกิดว่าเราอัปโหลดวิดีโออะไรเนี่ย ที่เกี่ยวข้องกับ Cats&Soup นะคะ บนช่องทาง SNS หรือ YouTube ของคุณ Tag Cats&Soup และบรรณาธิการของเราจะเยี่ยมชมเพจของคุณ <gasps> ทุกคนคะ นี่คือฟังก์ชันพิเศษอีกอย่างหนึ่งของเกมค่ะ นั่นก็คือเจ้าชายกบ เจ้าชายกบนะคะ ถ้าเกิดว่าเราดูวิดีโอเนี่ย จะสามารถเพิ่มสายฟ้าให้เรา และเราเอาไปพัฒนาสูตรของซุปได้ค่ะ ซึ่งแน่นอนค่ะ เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้เราก็ได้สายฟ้ามาแล้วนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราเก็บซุปต่อกันเลยค่ะทุกคน สล็อต แต่ว่ามันต้องจ่ายตังค์ไม่ใช่หรอ อ๋อ แต่ว่าได้เหมือนกัน โอเค งั้นเราเอาเลยค่ะ โอเคค่ะ สายฟ้าเพิ่ม โอเค งั้นเดี๋ยวตอนนี้ดูก่อนว่า ยังได้เท่านี้อยู่ งั้นเราจะอัปเกรดนะคะ ให้กับอะไรนั้นก็คงต้องรอติดตามชมกันต่อ part หน้านะคะ วันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ